สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิว ชาแนลนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดนะคะ ก็คือวันเสาร์นะคะ วันหยุดว่างๆของน้องหมิวนะคะ ก็คือการ วาดรูปนะคะ คือการวาดรูป คือการใช้สมาธิในการวาดรูป น้องหมิวจะเป็นคนที่ชอบวาดรูปมากนะคะ เนื่องจากว่า วันนี้นะคะก็ เป็นวันหยุดนะคะ สัปดาห์นะคะ น้องหมิวก็จะเป็นเด็กที่ติดแม่นะคะ ก็น้องปูก็มาอยู่ที่โดมนะคะ ที่โดมบายสีนะคะ ก็น้องหมิวก็เลยมาอยู่ด้วยนะคะ ก็ได้นั่ง ที่นั่งนะคะ ได้นั่งโต๊ะนะคะ ก็ได้ตำแหน่งได้ที่นะคะ เขาก็เอา กระดาษมาวาดรูปนะคะ ก็จะดูแบบในโทรศัพท์นะคะ ในสิ่งที่เขาชอบ เขาก็จะใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ ชอบ แบบว่ามีสมาธิวาดรูปอะไรของเขาไปนะคะ ก็ไม่ค่อยได้ ไปเล่นกับเพื่อนหรืออะไรนะคะ เขาจะนั่งนี่แหละค่ะ ก็วาดรูปไปนะคะ แล้วก็อยู่กับแม่นะคะ เนี่ยงานที่เขาชอบในวันหยุดนะคะ เหนื่อยจากการวาดรูปนะคะ เขาก็ เล่นกับน้องแอดมินนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ น้องมิวเขาชอบวาดรูปนะคะ นี่เขาวาดเองนะคะ เขาก็จะ ทำจนกว่าเขาจะถูกใจพอใจนะคะ ในการวาดรูปของเขานะคะ ก็วาดไปลบไปวาดไปลบไปนะคะ ไหนไหนสวยเหรอ
อันไหนอันไหนอันไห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 นให้พี่หมิวอันไหน
อันนี้
อ่ะพี่หมิวพี่หมิวอันนี้แบ่งน้องแบ่งแล้ว
สวยจังเลย
มันชอบ
โอ้สีเหลือง
อ้าวอ้าว
ไหนครับ
อันนี้
มินชอบตัวไหน
ชอบตัวนั้นเหรอ
มีเจ้าตัวนั้นไม่ได้มีกระเป๋า
อ๋อมีตะเป๋าด้วย มีตะเป๋าด้วย
<laughs> แบ่งมิวมิวหันมาสิมิวหันมาโอ้ สีเหลือง
สีเหลือง
อะไรนะ
ไหนไหน
แก้วันนี้น้องไม่ชอบวันนี้
มินชอบอันนี้นี่มินชอบสีฟ้า
เออ
มินไม่ชอบสีเหลืองบอกพรุ่งนี้ใส่เลยเด้อ
มันชอบอันนี้
พรุ่งนี้ใส่ตัวไหน
เอาชอบหมดเลยชอบอันนี้ชอบอันนี้
มินใส่สีเหลืองให้ดูหน่อย
ชอบหมดเลยมิกกี้เมาส์
มินใส่สีเหลืองให้ดูหน่อย ถอดให้น้องหน่อยมิว
ฮะ
ถอดสีฟ้าออก
ก่อน
แกะป้ายก่อนแกะได้ไหม
แกะไปก่อน
โอ้ดึง
ค่อยเอาอย่าง
เดี๋ยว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 มาชิบาดมือได้ลูก
อันนี้มันจะไม่อะ
เอามาถอดเสื้อกัน
อ่ะถอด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 ตัวนี้ก่อนถอดถอดออกก่อน
ดึง
ป้ามีฮอตส่ง
โอ้ ยเผื่ออนาคต โอ๊ย กางเกงก็ได้
เฮ้ย
ป้าโตะใส่หลาย
เอา โอเคนี่ก็ส่งให้นะ
เอาใส่เสื้อใส่ชุดเหลือง
ครับหนูต้องใส่อันนี้
อ๋อตั้งแต่อันนี้
หูจักว่ามันขับผู้บ่เดี๋ยวนี้
เอ้า
มันไม่ครับหรอกว่าทีนี้มันใส่ได้มันใส่ง่าย
โอ้ยนางพูด
เอาใส่ยังไงใส่ด้านไหนใส่ด้านนี้ เอา
อ่ะนางแบบ นางแบบคะ
อะไรคือ
เอ้ย
อาศัยเลยนางแบบ นางเอกประจำโคกหนองนา
พอดีเลยสวยเลย
เลยอ่ะ
พอดีเลยอะ
พอดีเลยอ่ะ
เรียกบอกช่วยเลยอ่ะ
พอดีเลยอะ
กระเป๋าเสื้อเลยอ่ะ
พอดีเลยอะ
มาเป่ามืดมา
ถามลุงเมิดที่สวยไหมนี่
มืด มืดนั่นไงคุณเหน่งมาแล้วเหน่งมาแล้วนะไปโลด
เอ้ย
โอ้ยบักเขินบาดเนี่ย
เขินมืดดูเขินลุงมืด
สวยไหมสวยไหม
เขิน
เป็นห่วงอย่างก็ห่วงเนาะ
มันครับเปล่า
ฮะ
มันครับเปล่ามันไม่ครับ
ใส่สีเหลืองให้ดูหน่อย
มันไม่ครับมีกระเป๋าใส่ตังค์ด้วย
อ๋อ
ครับ
อ่ะ FC มา FC มา ของคุณ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ดู ความน่ารักของน้องหมิว แล้วก็ความน่ารักของแอดมินน้อยนะคะ เขาก็จะ ชอบวาดรูปนะคะ แล้วก็มีโลกส่วนตัวสูง แล้วก็ นี่นะคะ ติดแม่นะคะ ก็จะอยู่แบบนี้นะคะ วันนั้นว่างๆของน้องหมิวนะคะ แล้วก็ ความน่ารักเรียบร้อยของเขาก็จะประมาณนี้คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้กำลังใจผู้แม่น้องหมิว ชาแนล ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ